ความมั่งคั่ง ชื่อเสียงและอำนาจ ผู้ที่ครอบครองทุกอย่างบนโลกใบนี้ก็คือราชาโจรสลัดโกโรเจอร์คำคำหนึ่งที่เขาพูดไว้ก่อนตายทำให้ผู้คนมุ่งสู่ท้องทะเล
สมบัติของฉันเหรอ ถ้าอยากได้ก็เอาไปสิ ไปหาเอาเลย ฉันเอาทุกอย่างบนโลกไปไว้ที่นั่นหมดแล้ว
สวัสดีเพื่อนๆชาว Xseed ทุกๆคนนะครับผม มีอะไรในโอโตริ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับ จากขนมโอโตริเขียนไว้ว่าแถมฟรีของเล่นทุกซอง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าข้างในกล่องนี้มีอะไรนะครับผม หน้ากล่องเขาบอกว่าห้ามใช้คัตเตอร์ว่ะ ใช้คัตเตอร์แกะได้ไหมเนี่ย มาครับผม โอ้โหโคตรสวย นี่ เต็มกล่องเน้นๆเลยนะฮะนี่ฮะมันเป็นขนมแถมเหรียญพลังนะฮะของวันพีชนะครับผมเป็นครั้งแรกเลยมั้งที่โอโตริได้ทำเป็นเหรียญพลังของทางวันพีชนะฮะ นี่เลยครับลิขสิทธิ์แท้นะครับผมนี้เหรียญลิขสิทธิ์แท้แน่นอนโอ้โหดูข้างหลังมันมีบอกด้วยนะว่ามีทั้งหมดกี่แบบนะฮะนี่เต็มไปหมดเลยเฮ้ยแต่เขาทำกล่องออกมาสวยกล่องยังน่าเก็บเลยคิดดูเอาแล้วกันนะเออเฮ้ยแต่ผมมันไม่เคยดูการ์ตูนเรื่องวันพีชไงเอาละครับผมนี่ฮะมาแล้วฮะกับของสะสมของเราในตอนนี้นะฮะที่ออกมาเป็นเหรียญพลังของวันพีชนะเป็น part แรกเลยนะครับที่ทำออกมานะครับมีสองรสชาติให้เลือกนะครับเป็นข้าวโพดอบกรอบตาโอโตรินะฮะรสซีฟู้ดย่างสาหร่ายฮะแล้วก็รสป๊อปคาราเมลนะครับผมมีสองรสชาติให้เราเลือกซื้อเลือกกินกันนะครับผมแบบกล่องทั้งหมดสี่แบบตามนี้เลยนะฮะให้เก็บสะสมกันแล้วเดี๋ยวมาดูกับภายในกล่องกันดีกว่าว่ารสชาติขนมเป็นยังไง กล่องแรกนะครับพูดตรงๆเลยนะไม่เคยดูไม่ได้เฟกเลยนะฮะนี่ของจริงเลยไม่เคยดูพูดไม่ได้ว่าตัวละครเป็นใครมายังไงบ้างนะครับนี่ครับผมข้างในกล่องนะฮะจะเป็นซองย่อยๆนะครับซองละห้าบาทนะฮะอันนี้คือรสป๊อปคาราเมลเป็นแบบนี้เลยห้าบาทมีขนมแล้วก็มีเหรียญข้างหลังนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าขนมรสชาติเป็นยังไงชิมกันเลยแบบว่าสดๆนะรสป๊อปคาราเมลลูกกลมๆแบบนี้อ่าเหมือนลูกดราก้อนบอลเลย <laughs> แล้วเราก็ชิมก่อน อืมโคตรมันเลยอ่ะเฮ้ยอร่อยเด็กๆชอบแน่นอนนะฮะอืมมันเป็นรสแบบว่ารสคาราเมลอ่ะใครที่ชอบกินคาราเมลหวานๆนะฮะอันเนี้ยเรามาดูเหรียญกันดีกว่าในหนึ่งซองห้าบาทจะมีทั้งหมดหนึ่งเหรียญนี่ว้าวมาแล้วนะฮะข้างหลังเป็นแบบรูปโลกนะฮะแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของวันพีชเลยนะครับนี่เป็นโลโก้วันพีชข้างหน้าครับเป็นตัวละคร ตัวนี้มีชื่อว่าอะไรใครรู้พิมพ์มาบอกผมหน่อยแล้วกันคือรูปแบบเหรียญทำออกมาดีมากน่าเก็บสะสมจริงนะฮะเหรียญแบบว่ามันๆเงาๆเลยแบบว่าสวยเลยแหละเป็นเหรียญสังกะสีที่แบบว่า น่าเก็บอะใครที่สนใจอยากจะไปซื้อนะครับไปหาซื้อก็ตามที่แมคโครโลตัสนะฮะหรือร้านค้าปลีกชั้นนำทั่วประเทศเลยนะครับผมผมอยากจะแกะให้ได้ตัวละครที่ผมรู้คือลูฟี่เดี๋ยวถ้าเราแกะได้ลูฟี่เมื่อไหร่เราจะเลิกแกะนะฮะเดี๋ยวต่อไปครับ เพื่อนๆลองพิมพ์มาบอกแล้วกันว่าตัวนี้มีชื่อว่าอะไร เฮ้ยลูฟี่ไม่ใช่โอ้โหเนี่ยเก็บสวยๆเลยนะผมบอกเลยคนที่เป็นแฟนวันพีซนะหากรอบใส่ดีๆนะฮะวางเรีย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 งนะสวยมากมาเรายังไม่เจอลูฟี่นะเพราะว่าเราอยากจะเจอพระเอกก่อนแล้วเราค่อยเลิกแกะนะครับผม เราลองแค่รสป๊อปคาราเมลใช่ป่ะเดี๋ยวเราจะลองอีกสักรสหนึ่งนะฮะเป็นรสซีฟู้ดย่างสาหร่ายนะครับผมเนี่ยเห็นป่ะสวยนะเป็นสังกะสี ฟังเสียง แกะอันต่อไปเคยดูในหนังที่เป็นคนแสดงนะวันพีซนะฮะก็ถือว่าสนุกนะผมว่าสนุกจริงๆการ์ตูนเรื่องนี้สนุกแต่เราอะยังไม่มีเวลาหรือไม่มีโอกาสได้ไปดูในตัวการ์ตูนมันนะฮะว่าเนื้อเรื่องมันเป็นแบบไหนนะแต่เท่าที่ดูในภาคคนแสดงอะเฮ้ยสนุกอยู่นะ นี่อันต่อไปครับผมลูฟี่เปล่าตัวต่อไปนี่ตัวนี้เลย ตัวต่อไปโอ้โห นี่ โอ้โห ยังไม่เจอลูฟี่นะฮะอันต่อไป เฮ้ยตัวอะไรวะช้างเหรอ <laughs> ไอตัวนี้มีชื่ออะไรเพื่อนๆลองคอมเมนต์บอกผมหน่อย ชื่อว่าอะไรตัวนี้นะฮะมีความสามารถอะไรเอ่ยอยากรู้จริงๆเลยนะครับผมเหมือนช้างเลยนะช้างหรือเปล่าใช่ช้างแหละเสียดายมากๆเลยนะที่ผมไม่ได้รู้จักตัวละคร การ์ตูนเรื่องนี้สักเท่าไหร่เพราะว่ายังไม่มีโอกาสจริงต้องกราบขออภัยจริงๆด้วยนะฮะพูดไม่ถูกเหมือนกันแต่ขนมอร่อยนะครับกินเพลินๆเลยอ่ะดูหนังไปกินไปโอ้โห เอาละลูฟี่ไหมลูฟี่ไหมยังไม่เจอลูฟี่เลยนะฮะ หรือเพื่อนๆชอบตัวไหนนะฮะในเรื่องวันพีซนะลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปบอกผมหน่อยว่าเพื่อนๆชอบตัวละครไหนในวันพีซมากที่สุดนะผมก็อยากรู้เหมือนกันตัวต่อไปตัวนี้ไงมีฮอกปะนี่นี่นี่ตัวเนี้ยตัวต่อไปเป็นตัวผู้หญิงนะครับผม หนึ่งกล่องเรายังไม่เจอกับพระเอกเลยนะครับผมตัวนี้คือตัวอะไร นี่ นี่ครับผม หนึ่งกล่องเราได้เป็นอย่างนี้เลยเฮ้ยเยอะนะเนี่ย เอาไปเล่นกับเพื่อนๆได้นะหนึ่งกล่องหมดไปแล้วนะครับผมอันนี้คือรสป๊อปคาราเมลนะฮะอันต่อไปผมจะลองชิมรสซีฟู้ดย่างสาหร่ายดูแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงนะนี่หน้ากล่องโคตรสวยเลยดูดิออกแบบมาดีมากนะฮะดูฮะข้างบนข้างล่างเลยนี่ให้ดูข้างหลังก็มีเหรียญให้บอกว่ามีทั้งหมดกี่แบบนะครับผมมีให้สะสมถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแบบเลยนะครับ มาเดี๋ยวเราจะแกะกล่องนี้อีกสักกล่องหนึ่งแล้วกันนะส่วนที่เหลือเราจะเอาไปทำคอนเทนต์แจกเพื่อนๆแล้วกันนะเพราะว่าจะได้มีหลากหลายคอนเทนต์หน่อยนึงว้าวเป็นซองสีแดงเลยนะครับผมนี่ซองละห้าบาทอันนี้คือรสซีฟู้ดย่างสาหร่ายนะครับผมเดี๋ยวเรามาชิมขนมมันก่อนว่ารสชาติจะเป็นยังไง แกะมาก่อนโอ้โหกลิ่นออกมาเลยอ่ะเออหอมว่ะนี่มีสาหร่ายติดในลูกบอลด้วยนะฮะในขนมด้วยนะครับย่างสาหร่ายจริงๆอืม รสนี้อร่อย อืมอืมอร่อย เอามาแกะกันต่อไปดีกว่าลูฟี่ไหมยังไม่ใช่ลูฟี่นะ เฮ้ยลูฟี่หายากจังวะพระเอกหายากมากๆเลยนะฮะยังไม่เจอเลยนะฮะเดี๋ยวดูกล่องนี้ทั้งทั้งกล่องถ้าไม่เจออีกนี่ถือว่าแบบโอ้พระเจ้า มันจะมีพระเอกสักกี่รูปกันเนี่ยปกติถ้าเป็นดราก้อนบอลนะโอ้โหไม่โกคูก็เบจิต้าเพียบเลยเฮ้ยเรือสวยเรือสวยเรือซันนี่นะฮะนี่เรือซันนี่สวยสวย เออขนาดเราไม่ใช่เป็นแฟนแบบแฟนพันธุ์แท้นะเราเห็นเรายังรู้สึกว่ามันยังน่าเก็บอะน่าสะสมอะคนที่ดูการ์ตูนหรือว่าดูหนังเรื่องวันพีซนี่น่าจะอินกับมันมากๆอะผมก็อินในระดับหนึ่งแล้วบอกให้แต่การ์ตูนอะยังไม่รู้จักตัวละครไงมาแล้วตัวนี้นี่ ยังไม่เจอนะครับพระเอกของเราตัวนี้ครับ ยังไม่เจอนะครับผมตัวอะไรบ้างก็ไม่รู้เนี่ยดูสิเนี่ย แม่เสียดายนะตัวละครเราไม่รู้จักเราเลยพูดไม่ได้แต่ถ้าเป็นดราก้อนบอลนะรู้ทุกตัวบอกคำเดียวเฮ้ยจะหมดกล่องที่สองแล้วนะยังไม่เจอลูฟี่เลยนะฮะยังไม่เจอพระเอกเลยอ่ะดูสิ โอ้ยังไม่เจออีกนะฮะดูครับ ยังไม่เจออีกอ่ะดูสิเอ้าหมดแล้วนะฮะกล่องที่สองนะฮะห่อสุดท้ายแล้วขอให้เจอ เพื่อนเพื่อนพระเอกสักตัวหนึ่งก็ยังดีนะครับผมเฮ้ยไม่ใช่ว่ะโอ้โห หมดไปสองกล่องแกะดีไหมเรายังไม่เจอลูฟี่เลยอ่ะแกะไหมเอาสักหน่อยไหมมามาไหนๆก็ไหนๆละขออีกสักหนึ่งกล่องแล้วกันนะฮะไม่เลิกเว้ยยังไม่เจอ หายากหาเย็นจังเลย เฮ้ยไม่ใช่ เฮ้ยมาแล้วได้แล้วเว้ย ใช่ไหม เฮ้ย โอ้โห ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้สามอีกแล้วตัวนี้ เราต้องการลูฟี่นะฮะเราต้องการเห็นลูฟี่ว่าเหรียญลูฟี่จะเป็นยังไงนะครับผมโอ้โหนามิหรือเปล่าเนี่ยนามิจริงๆด้วยเอ้รู้จักนะเพราะเป็นผู้หญิง ไม่รู้จักอีกหนึ่งสองปึ๊บโอ้โหใครวะเนี่ย <laughs> ไม่รู้จักเลย เฮ้ยจะไม่เจอจริงๆเหรอเนี่ยดูสิ ยังไม่เจอพระเอกจริง ห่อสุดท้ายแล้วสำหรับกล่องที่สามโอ้เราเจอกับเอ๊เจอแชงแล้วใกล้ละใกล้ละใกล้พระเอกแล้วนะฮะคนที่อยู่กับพระเอกสรุป สามกล่องไม่เจอนะฮะก็ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากเก็บสะสมก็ไปตามหาได้ที่แมคโครโลตัสนะครับผมแล้วก็ร้านค้าปลีกชั้นนำทั่วประเทศเลยนะครับผมนี่เหรียญพลังวันพีซแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะฮะฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจกับ DonnyXseed ด้วยเจอกันคลิปต่อไปบ๊ายบายไปละ